เช้าวันนี้ ถ้อยคำที่มาทางผู้เผยพระวจนะของพระเจ้าในอาณาจักรพระเจ้าเนาะถึงคำว่ามิตรสหาย เชื่อว่าต่อให้แบ่งปันวันนี้มันก็ยัง ไม่หมดอยู่ดีเพราะมันเกินที่เราจะเข้าใจจริงๆ ขนาดเราได้ยินมาแล้วขนาดที่เราคิดว่าเราเข้าใจคำว่าเพื่อนหรือว่ามิตรสหายแล้วแต่ก็รู้สึกเหมือนกันว่า มันยังไปไม่ถึงตรงนั้นสักทีพระเจ้าอยากจะได้มากขึ้นผมรู้สึกว่าอาจจะไม่ได้แบ่งปันแบบลงลึกโดยชัดเจนแต่ปลดปล่อยถ้อยคำเพื่อเป็นอะไรบางอย่างที่กระตุ้นในฝ่ายวิญญาณพี่น้องที่จะแสวงหาพระเจ้าผู้ทรงเรียกเราเป็นมิตรสหายมากขึ้นนะผม ก็คงไม่พ้นสิ่งที่เรียกว่า อพยพเนาะ33ที่แรกที่ โมเสสมีการ เรียก ว่าเป็นมิตรสหายถูกพระเจ้าเรียกว่าเป็นมิตรสหายนะผม
33
อพยพ33นะครับผม
เอาข้อไหน
เอาข้อที่ข้อไหนดีอย่างที่บอก <laughs> ข้อ11แล้วกันครับผม3311อพยพบทที่33ข้อที่11นะผม พระยาเวห์ได้พูดกับโมเสส2 ต่อ 2หรือบางเวอร์ชันก็พูดว่าหน้าต่อหน้า เหมือนมิตรสหายที่สนทนากัน และโมเสสก็กลับไปยังค่ายแต่ผู้รับใช้หนุ่มของท่านคือโยชัวบุตรนูนไม่ได้ออกไปจากเต็นท์ ตอนนี้ยังอยู่ในที่ถิ่นทุรกันดารนะครับ ตอนที่อิสราเอลกำลังเดินในถิ่นทุรกันดารเพื่อเข้าดินแดนพระสัญญาเขาอยู่ที่ภูเขาโฮเรบในเวลานี้ โมเสสได้บัญญัติมาแล้วแต่ก็ ทำแตกด้วยอารมณ์โกรธจากการที่ลงมาและเห็นวัวทองคำ ไม่เป็นไรครับบทที่34โมเสสก็ขึ้นไปใหม่อีกรอบหนึ่งไปเอามา แต่ประเด็นสำคัญคือตรงนี้เป็นการตั้งเต็นท์นัดพบแห่งหนึ่งที่อยู่ห่างจากตัวค่ายของอิสราเอล ประเด็นสำคัญคือมันไม่ใช่เป็นเพราะว่าพระเจ้าอยากอยู่ให้ไกลๆเขา แต่จากสิ่งที่อิสราเอลทำมันเป็นการบอกว่าอยากเอาพระเจ้าไปไกลๆพระองค์ก็ตามนั้นครับผม แต่ ท้ายที่สุดแล้วโมเสสก็ยังเป็นคนที่รู้จักรสชาติ ของการทรงสถิตและความสัมพันธ์ที่แท้จริงผมชอบสิ่งที่อาจารย์โฮสเคยแบ่งปันครั้งหนึ่งในซูมคอนะครับผม เมื่อปีที่แล้วแล้วมันเป็นข้อที่แตะใจผมไปเลยนะผมอันนี้ขออย่างที่บอกว่าอาจจะไม่ได้มีพระคัมภีร์หลักในวันนี้ชัดเจนแต่ว่าขอพูดข้อในสิ่งที่พระเจ้าขึ้นมาในฝ่ายวิญญาณตอนนี้แล้วกันนะครับผม อันนี้จะอยู่ในสดุดีบทที่103นะครับผม
สดุดีที่
ข้อที่7สดุดีบทที่103ข้อที่7ได้บอกว่าพระเจ้านะครับพระยาเวห์ทรงสำแดงพระมันคาหรือว่าสำแดงหนทางครับพระยาเวห์ทรงสำแดงหนทางของพระองค์แก่โมเสส และสำแดงกิจการของพระองค์แก่อิสราเอล อาจารย์โฮสวันนั้นได้แบ่งปันและมันแตะใจผมมาก คือ พระเจ้าสำแดงพระราชกิจหรือว่าการงานของพระองค์ให้อิสราเอลได้เห็น เขาให้ได้เห็นว่าการงานของพระยาเวห์ คืออะไรและพระองค์ทำอะไรบ้าง แหวกทะเลแดงเทมานาจัดเตรียมหลายสิ่งหลายอย่าง แต่มีแต่โมเสส ที่เรียกได้ว่าเขาเป็นคนที่ไม่ได้เห็นกิจการงานของพระเจ้าเคลื่อนแต่เขาเห็นหนทางวิถีทางของพระเจ้าได้ว่า เหตุใดพระองค์ถึงนำไปทางนั้นเหตุใดพระองค์ถึงนำหัวใจเข้าไปทางนั้น โอ้โหคือแบบว่าถ้าไปเจาะลึกรากศัพท์จริงๆเฮ้ยคำว่าหนทางวิถีทางมันแตกต่างกับคำว่ากิจการเลยนะกิจการคือสิ่งที่เรียกว่าการแสดงออกหรือว่า action ภายนอกบางทีเราเห็นการอัศจรรย์บางทีเราเห็นการเยียวยารักษาเราเห็นสิ่งที่มันปลดปล่อยออกมา แต่พระคำตอนนี้ได้บอกว่าพระเจ้าสำแดงทางของพระองค์ วิถีทางของพระองค์ การดำเนินชีวิตของพระองค์ให้โมเสสได้รู้ว่าวิธีการดำเนินชีวิตในทางของพระเจ้าเป็นแบบไหน แต่พระองค์สำแดงกิจการของพระองค์ให้อิสราเอลได้เห็น แต่สิ่งเหล่านั้นพระองค์ทำเพื่อว่าถ้าอิสราเอลได้เห็นกิจการงานของพระองค์ว่ามันเป็นความดีงามและถ้าเกิดว่าเขาหิวกระหายพระองค์จริงๆเขาจะเข้ามาเพื่อเรียนรู้หนทางกับพระองค์มากขึ้น โมเสสนี่เป็นคนที่เรียกว่าพระเจ้าเรียกว่าเป็นมิตรสหายเป็นคนที่สนิทเลยในรากศัพท์ของพวกภาษาฮิบรูผมคิดว่ามันเป็นรากศัพท์ของหลายภาษาด้วยแต่เพียงแต่ว่าภาษาไทยความหมายเรามันไม่ค่อยลงลึกขนาดนั้น บางครั้ง คนที่เราไม่สนิทเราก็เรียกว่าเป็นเพื่อน คนที่เราสนิทมากๆก็เรียกว่าเป็นเพื่อนคนที่เราไว้ใจสุดๆก็เรียกว่าเป็นเพื่อน คนที่เราแบบว่ารู้จักกันแบบผิวเผินนะไม่ได้ไว้ใจแต่ก็เราก็เรียกว่าเป็นเพื่อนกัน สรุปก็คือคำว่าเพื่อนในภาษาไทยอ่ะมันใช้ปะปนจนแบบว่า หลุดลุ่ยแบบเพี้ยนไปหมดเลยแต่คุณเข้าใจไหมว่าจริงๆแล้วอ่ะรากศัพท์คำว่าเพื่อนมันไม่ใช่แบบว่าเรียกใครก็ได้เป็นเพื่อน เพื่อนคนรู้จักก็แตกต่างกันแต่คำว่าเพื่อนจริงๆในภาษามากมายโดยเฉพาะภาษา ในไบเบิลน่ะมันคือคนที่คุณแบบว่าไว้ใจที่ปลดบ่อยบอกความลับของหัวใจ ของคุณน่ะให้กับเขาได้ เพราะเราไว้ใจเขาคำว่าเพื่อนนี่คือแบบว่าไม่ใช่อะไรเล่นๆเลยนะสำหรับการเป็นคนยิวคนอิสราเอลและการที่พระเยซูและพระเจ้าเรียกคนสักคนหนึ่งว่ามิตรสหาย มันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะมันไม่ใช่แค่แบบว่าเฮ้ยเราเรียกท่านว่าเป็นเพื่อนเนาะอ๋อเพื่อนเหรอก็ดีก็เป็นคนรู้จักกันไม่ เรียกใครสักคนว่าเป็นเพื่อนสำหรับพระเจ้าแปลว่า ผมอยากจะแชร์หัวใจผม หรือว่าสิ่งที่อยู่ในนี้ ให้คุณทราบอยากจะแชร์วิถีชีวิตอยากจะแชร์วิถีทางให้คุณทราบอันนี้มันเป็นอะไรที่ลึกมากเลยสดุดีบทที่103ที่เราอ่านไปเมื่อกี้ พระเจ้าสำแดงหนทางวิถีชีวิตให้โมเสสได้เห็น ว่าเจตนาพระองค์เป็นแบบไหนหัวใจอารมณ์ความรู้สึกของพระองค์เป็นแบบไหน ในขณะที่กิจการงานของพระองค์นั้นโมเสสก็เห็นนะแต่อิสราเอลก็เห็นได้แค่นั้นเฉย เพราะว่าอิสราเอลไม่ได้ปรารถนาเหมือนที่โมเสสปรารถนาพระเจ้า และผมเชื่อว่าพระเจ้ากำลังอยากให้เรารู้ว่า กิจการพระราชกิจของพระเจ้าที่พระองค์ทรงทำในชีวิตของเรามันสำคัญนะเวลาที่เราเห็นพระองค์เคลื่อนแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เรา จบอยู่แค่กิจการงานของพระองค์หรือว่าเรามองลึกไปถึงเหมือนกับที่โมเสสมองว่าเรารู้หนทางและวิถีชีวิตของพระเจ้าหรือเปล่า หรือว่าเราแค่เห็นการเผยออกมา ในที่ประชุมเฉยๆเห็นแค่การนมัสการเฉยๆแต่เราไม่รู้ว่าหัวใจพระเจ้าหรือวิถีชีวิตหรือหนทางของพระเจ้าพระองค์ปรารถนาให้เราดำเนินแบบไหนยังไง ผมเชื่อว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่พระเจ้าแบบว่าให้เกียรติโมเสสเป็นพิเศษมากเลยผู้เผยพระวจนะคนนี้ในพระสัญญาเดิมแบบติดสนิทมากๆแบบหน้าต่อหน้าเลยแล้วกันนะผม แล้วก็ ที่ผมลงพระคำใน Facebook วันนี้ถ้าใครบางคนได้เห็นแม้กระทั่งใน Instagram ด้วยครับ มันเป็นข้อที่ผมได้อ่านเรื่องราวโมเสสช่วงบ่ายวันนี้แตะใจแล้วผมก็ร้องไห้เหมือนกันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยทั้งที่เป็นพระคำที่เคย อ่านมาแล้วแต่พอพระเจ้าสำแดงแล้วมันก็เลยแตะใจอ่ะและผมดีใจที่พระเจ้าแตะใจด้วยพระคำของพระเจ้ามันไม่ใช่อ่านการสำแดงแล้วเราแค่ว้าวเฉยแบบนั้นก็เราก็จบอยู่เพียงแค่กิจการงานพระราชกิจเราเห็นแค่ความว้าวของพระคัมภีร์แต่เราไม่ได้เห็นหนทางของพระเจ้าที่มันแตะในฝ่ายวิญญาณของเราแล้วมันเปลี่ยนแปลงเราสิ่งที่ผมได้ครับมันอยู่ในกันดารวิถีบทที่12ข้อ6 7 8อันเนี้ยถ้าพี่น้องจะบันทึกไฮไลท์โน้ตเลยก็ได้จำไม่ได้ก็ไปเปิด Facebook ผมแล้วกันนะเพิ่งโพสต์ในวันนี้เลยนะครับนะครับผม กันดารวิถีบทที่12ข้อ6ข้อ7ข้อ8เป็นตอนที่มีเรียมและอาโรนพี่สาวและพี่ชายของโมเสสสงสัยและเริ่มไม่เห็นด้วยกับสิทธิอำนาจที่พระเจ้าเคลื่อนผ่านโมเสส แต่อย่างที่บอกว่าสิทธิอำนาจมันแล้วแต่พระเจ้านี่ว่าพระเจ้าจะเลือกใครแค่นั้นเอง เราไม่ลงลึกเรื่องการไม่เห็นด้วยต่อสิทธิอำนาจของมิเรียมโมเสสมิเรียมกับอาโรนวันนี้นะครับไม่ลงลึกเรื่องนี้แต่จะลงในถ้อยคำที่พระเจ้าพูดว่ามันมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ในนั้นกันดารวิถีบทที่12ข้อ6 7 8ได้บอกว่าพระองค์ตรัสว่าจงฟังถ้อยคำของเรา ถ้าจะมีผู้เผยพระวจนะเกิดขึ้นในหมู่พวกเจ้า เรายาเวจะสำแดงตัวต่อคนนั้นเป็นนิมิต เราจะพูดกับเขาผ่านทางความฝันแต่สำหรับโมเสสผู้รับใช้ของเราจะไม่เป็นเช่นนั้น ในครัวเรือนทั้งหมดของเรานั้นเขาสัตย์ซื่อ เราจะพูดกับเขาซึ่งซึ่งหน้าอย่างชัดเจนไม่ต้องพูดเป็นปริศนาซับซ้อน และเขาจะได้เห็นสันฐานของพระยาเว นะครับท่อนสุดท้าย ทำไมเจ้าทั้งสองมีเรียมและอาโรนจึงกล้าพูดต่อต้านโมเสสผู้รับใช้ของเรา ประเด็นสำคัญตรงนี้คือ เฮ้ยไม่เคยเห็นตรงนี้มาก่อนเลยพระเจ้าบอกว่าถ้าจะมีผู้เผยพระวจนะเกิดขึ้นในหมู่พวกท่านอิสราเอล เราจะพูดผ่านให้กับเขาผ่านนิมิตผ่านความฝัน ไอ้แค่นั้นเราก็ว้าวแล้วเนาะ แต่บางทีอ่ะเราไม่เคยว้าวกับสิ่งที่พระเจ้าพูดกับเราเหมือนแบบว่า how are you today แต่พออ่านวันนี้ปั๊บพระเจ้าพูดกับโมเสสผมอ่านภาษาอังกฤษนะคือภาษาอังกฤษใช้คำว่าพระเจ้าพูดกับโมเสสแบบ plain ๆอ่ะ plain หน้าต่อหน้า plain เป็นแบบไหนอ่ะเหมือนกับผมกับโอ๊ตไปกินกาแฟด้วยกันเฮ้ยโอ๊ตเป็นไงบ้างเฮ้ยสั่งเมนูนี้ได้ปะเฮ้ยอยากลองนี้ไหมอะไรประมาณนั้นเนี่ยแหละคือพูดแบบ plain เฮ้ยแบบไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยคือกับผู้เผยพระวจนะคนอื่นที่เขา จดจ่อแค่กิจการงานของพระเจ้าพระเจ้าให้คุยกับเขาผ่านแค่ ภาพนิมิตความฝันซึ่งบางทีเรารู้สึกว่ามันว้าวเวลามีนิมิตมีความฝันแต่วันนี้สิ่งที่ผมว้าวมากกว่าคือ ว้าวกว่าไหมถ้าอยู่ดีๆพระเจ้ามาเป็นแบบมิตรสหายและกอดคอเราและพูดเป็นชีวิตจิตใจอ่ะพูดแบบไม่ต้องแบบว่า ฝันมา นิมิตมาเดี๋ยวต้องแปล แต่นี่คือพระเจ้าพูดกับโมเสสแบบมาพูดเลยซึ่งหน้าเลยพูดตรงๆเลยนะโมเสสเอาแบบนี้เลยนะแบบนี้เลยแบบนี้เลยไม่ต้องซับซ้อนไม่ต้องมีนิมิตไม่ต้องมีความฝันถ้าจะส่งนิมิตถ้าจะส่งความฝันเดี๋ยวพระเจ้าก็ช่วยแปลอยู่ดีแหละแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วโมเสสกับพระเจ้านี่คือแบบว่า พูดกันตรงๆ How are you? Oh, I'm fine, thank you. Okay, you okay นะโอเคสบายดีเป็นไงบ้างโอเคประมาณแบบนี้เลยแล้วผมอ่านตรงนี้ปั๊บรู้สึกแบบว่า ผมอยากได้แบบนี้พระเจ้าและถ้าเกิดว่าพี่น้องจำได้ ในอพยพบทที่13จำได้ไหมครับที่โมเสสอยากจะขอเห็นพระพักตร์ของพระเจ้าอยากจะเห็นพระสิริของพระเจ้าและพระเจ้าบอกว่าโอ้โหถ้าเห็นพระพักตร์ของเราเนี่ย ตายแน่นอนตายแน่นอนเพราะว่าตอนนั้นการไถ่บาปที่แท้จริงจาก ลูกแกะของพระเจ้าพระเยซูคริสต์ยังไม่มาถึง เพราะฉะนั้น มันยังถือว่าเป็นสิ่งที่เรียกว่าโอเค โมเสสยังรับตรงนั้นไม่ได้แน่นอนแต่พระเจ้าจะให้เอามือของพระองค์ปิดไว้แล้วก็ให้เห็นแค่ด้านหลังของพระองค์นะครับผมอันนี้ก็ยังไม่ขออธิบายลึกกันว่ามันจะออกมาเป็นแบบทรงไหนแต่พระเจ้าบอกให้โมเสสอยู่ในซอกหินและเดี๋ยวพระองค์จะให้ความโมเสสได้เห็นพระสิริแห่งความดีงามของพระเจ้าคือเมื่อมีพระสิริของพระเจ้าปรากฏความดีงามของพระเจ้าที่เราสัมผัสได้ในฝ่ายวิญญาณมันจะปรากฏและมันจะสัมผัสได้แต่ว่าพระเจ้าจะไม่ให้โมเสสเห็นหน้าเห็นพระพักตร์และอยู่ดีๆผมอ่านกันดารวิถีวันนี้ หน้าต่อหน้าหน้าต่อหน้ามีช็อตหนึ่ง ที่ผมรู้สึกว่าการหน้าต่อหน้ากับพระเจ้าระหว่างโมเสสกับพระเจ้ามันเป็นจริง พระเจ้าให้ผมได้นึกถึงลูกาบทที่9ตอนพระเยซูจำแลงพระกาย ตอนที่พระเยซูพาเปโตรยากอบยอนขึ้นไปยอดภูเขาน่าจะภูเขาทาโบนะมันไม่ได้ระบุชื่อแต่ว่าผมแค่สันนิษฐานเฉยๆว่าดูจากตำแหน่งและแผนที่น่าจะเป็นภูเขาทาโบขึ้นไปอยู่บนนั้นพระเยซูจำแลงพระกายเป็นร่างที่แบบว่าไม่ใช่แบบร่างมนุษย์ธรรมดา เป็นร่างที่มันเปล่งปลั่งด้วยความงดงามแห่งพระสิริของพระเจ้ามันบริสุทธิ์มากๆและสนทนากับโมเสสและเอลียาแล้วก็มีลูกาเล่มเดียวแหละที่บันทึกว่าเขาสนทนากันเรื่องการเสด็จขึ้นไปที่กางเขนของพระเยซู ถึงสิ่งที่พระองค์ต้องทำให้สำเร็จ และโมเสสเอลียาสนทนากับพระเยซูแบบเฮ้ย ผมพอผมอ่านตรงนี้ปั๊บผมร้องไห้เลยวันนี้ผมรู้สึกแบบว่าพระเจ้า ในที่สุดมันเป็นจริงผ่านทางพระเยซูคริสต์เราได้เห็นสิ่งที่เรียกว่าโมเสสได้คุยกับพระเจ้าแบบหน้าต่อหน้าอย่างชัดเจนคือในพันธสัญญาเดิมก็มีแต่พูดคำว่าหน้าต่อหน้านะหน้าต่อหน้าแต่เราไม่รู้ว่าหน้าต่อหน้าเป็นแบบไหนหน้าต่อหน้าอาจจะเป็นแบบว่าในฝ่ายวิญญาณที่แบบไม่ได้เป็นหน้าต่อหน้าออกมาแบบกายภาพขนาดนั้นแต่ในพระธรรมลูกาตอนที่พระเยซูจำแลงพระกาย คือเปโตรยากอบยอนเห็นจริงๆอ่ะแล้วรู้ว่าเป็นโมเสสและเอลียาแล้วคุยกับพระเยซูคริสต์แบบหน้าต่อหน้าแบบ ผมร้องไห้เลยตอนที่อ่านพระคัมภีร์ตอนเนี้ยช่วงบ่ายวันนี้ ไม่น่าเชื่อว่ามันจะโยงกันขนาดนี้และผมรู้สึกว่าผมอธิษฐานกับพระเจ้าเลยว่าพระเจ้า ผมอยากได้แบบนี้ พระองค์จะพูดกับนิมิตผมก็เอานะพระองค์จะพูดกับผมผ่านความฝันก็เอาอะแต่ขอเลย ผมเห็นสิ่งที่เรียกว่าจำได้ไหมครับ2 สัปดาห์ประมาณไม่เกินประมาณ2 สัปดาห์ก่อนนั้นเนี่ยที่เราได้แบ่งปันเรื่องบำเหน็จของผู้เผยชนะ ว่าเมื่อไรก็ตามที่เราให้เกียรติผู้เผยพระชนะของพระเจ้าเพราะเขาเป็นผู้เผยชนะของพระเจ้าเราจะได้บำเหน็จอย่างผู้เผยชนะและเราก็ได้แบ่งปันว่าในพระคำของพระเจ้ามีผู้เผยชนะมากมายหลายคนและบำเหน็จคือสิ่งที่เขาได้รับประสบการณ์จากพระเจ้านั่นอาจจะเป็นของเราทั้งหมดอับราฮัมก็เป็นผู้เผยชนะครับผมโมเสสก็เป็นเราได้พูดหลายสิ่งหลายอย่างเลยว่าโหนั่นก็อยากได้ความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิด การใกล้ชิดจนกระทั่งแบบว่าปากเขาไม่สามารถพูดอย่างอื่นได้อีกต่อไปแล้วเว้นแต่ถ้อยคำของพระเจ้า แบบเอเสเคียลหรือใครก็ตามอยากได้แบบนั้นจริงๆและกับโมเสสที่ได้เจอพระเจ้าหน้าต่อหน้าอยากได้ และเจอกับประสบการณ์ที่เรียกว่าพระเจ้าพูดเหมือนเป็นมิตรสหายแบบ plain ๆเพื่อนคุยกันสนทนาแบบนั้นไม่ต้องมีปริศนาอะไรซับซ้อนวุ่นวายอะไรเลยพระเจ้าพูดกับโมเสสแบบนั้นแบบ อยากได้ อยากได้จริงๆ ผมรู้สึกเลยว่าสิ่งที่พระเจ้าอยากจะพูดคือทุกอย่างมันสำเร็จแล้วโดยพระเยซูคริสต์ มันคือทางพระเยซูคริสต์แต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น ท้ายที่สุดแล้วมีแต่พระเยซูเท่านั้นแหละที่ทำให้โมเสสได้ สนทนากับพระเจ้าแบบหน้าต่อหน้าแบบของแท้จริงทั้งฝ่ายวิญญาณทั้งฝ่ายกายภาพของจริงนะผมอันนี้อย่างที่บอกว่าอาจจะไม่ได้เป็นการ สอนแบบลงลึกอะไรแต่เป็นการปลดปล่อยถ้อยคำ ผมรู้สึกว่าของประทานที่มันหลั่งไหลออกมาเป็นของประทานความเชื่อมากกว่า ที่ปลดปล่อยในอันนี้มันรู้สึกเป็นของประทานความเชื่อมากกว่าของประทานการสอน แต่เป็นการมีการเชื่อมโยงพระคัมภีร์อยู่แต่เป็นการใส่ความเชื่อเพื่อให้เรารู้ว่า หากชีวิตของคนเหล่านี้ที่เขาไม่สมบูรณ์แบบอย่างโมเสส ยังสามารถไปถึงจุดที่เรียกว่าหน้าต่อหน้ากับพระเจ้าได้เป็นมิตรสหายกับพระเจ้าได้ จนกระทั่งถึงระดับที่แบบว่า เราอาจจะคิดว่านิมิตความฝันก็ว่าอุ้ยเวอร์แล้วนะ แต่จริงๆแล้วสิ่งที่ว้าวกว่าคือการที่พระเจ้าพูดเป็น plain กับเรานี่แหละ
อืม
แทบจะเรียกว่า บางครั้งเราง่ายต่อการมองข้ามเนาะ
อืม
เราง่ายต่อการมองข้ามที่เรียกว่าพระเจ้าสะกิดนิดสะกิดหน่อยว่าทำนี้สิไม่ทำนี้สิกินนี้สิอย่ากินนี้เลยเราคิดว่าสิ่งนี้มันเป็นอะไรที่ธรรมดาเกินไปทำไมไม่เวอร์วังแบบว่าความฝันนิมิตอะไรที่มันเวอร์วังแต่บางทีแล้วใครจะรู้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้าแบบมิตรสหายที่ลึกซึ้งความสัมพันธ์ที่พระเจ้าคุยกับเราเหมือนแบบว่าเราคุยกับเพื่อนเรายังแบบสบายๆและนี่พระเจ้าคุยกับเราแบบว่าเปิดอกแบบคุยกันไม่ต้องมีภาพนิมิตหรือความฝันแต่ถ้าจะมีก็เป็นไปตามที่พระเจ้านำเพื่อให้เห็นการอัศจรรย์และเสริมความเชื่อเราแต่การที่เราได้ดำเนินชีวิตทุกๆวันแบบคนที่เป็นมิตรสหายร่วมกันกับพระเจ้าและพูดกันเปิดอกเปิดใจและเข้าใจกันได้ทุกเรื่องแบบนี้
เพลงนี่แหละ
พระองค์แชร์หัวใจมาถึงเราเราแชร์หัวใจให้พระองค์แชร์ในสิ่งที่เราไม่เข้าใจแชร์ในสิ่งที่เราอาจจะแบบว่าคาใจท้อแท้ใจให้พระองค์แต่พระองค์ตอบกลับด้วยหัวใจของพระองค์ที่มันอยู่เหนือความท้อแท้ใจนั้นคุยกันแบบง่ายๆคุยกันแบบเพลนๆสนิทสนมกันแบบนั้น ผมอยากได้ในสิ่งนี้พระเจ้า มันไม่มีอะไรอย่างอื่นเลยพระคำในวันนี้ที่แบ่งปันทั้งหมดเพียงเพื่อให้เราเห็นและกระตุ้นความเชื่อของเราที่เราจะปรารถนาความสัมพันธ์และใกล้ชิดสนิทกับพระเจ้ามากขึ้นเพราะมันเป็นอะไรที่ล้ำค่าไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงแต่เชื่อว่าสิ่งที่มิตรสหายที่ดีที่สุดปลดปล่อยกับเรามันเป็นอะไรที่ล้ำค่าแน่นอนที่จะทำให้เราเติบโตขึ้นในฝ่ายวิญญาณที่จะทำให้เราอยู่เหนือทุกสถานการณ์ได้ จนกระทั่งเหมือนโมเสสที่หน้าทอแสงพระสิริของพระเจ้าถ้าเปรียบเทียบกับชีวิตของเราก็คือ เราอาจจะไม่ได้หน้าทอแสงออกมาแบบให้เห็นกายภาพอย่างชัดเจนแต่ถ้าพระเจ้าจะให้บางคนได้เห็นในฝ่ายวิญญาณก็ตามนั้นแต่ที่สำคัญคือผมจำถ้อยคำที่อาจารย์เราปลดปล่อยได้ว่า เมื่อคุณเต็มล้นด้วยพระสิริของพระเจ้าขนาดนี้ คุณไปที่ไหนพระสิริของพระเจ้าก็ติดตามคุณไปคุณไปที่ไหนพระสิริและความดีงามของพระเจ้ามันจะเปล่งปลั่งฉายออกมาสัมผัสผู้คนเองโดยที่บางทีเรายังแทบไม่ได้ทำอะไรด้วยซ้ำแค่เดินเข้าไปที่นั่นเองพระสิริความดีงามของพระเจ้าก็สัมผัสผู้คนเรียบร้อยแล้วในฝ่ายวิญญาณแบบอธิบายไม่ได้ และในพันธสัญญาใหม่เราไม่มีผ้าคลุมหน้า เพราะมันถูกเปิดออกแล้วโดยพระเยซูคริสต์และผู้คนได้สัมผัสพระสิริของพระเจ้าได้จดจ้องไปที่พระพักตร์ของพระเยซูคริสต์ผ่านชีวิตของกันและกันและถูกเปลี่ยนแปลงให้เป็นเหมือนพระองค์มากขึ้นนั้นสุดท้ายก็คงไม่พ้นพันธสัญญาใหม่2โครินธ์บทที่3ข้อนี้ หลายคน จำได้กันอยู่แล้ว นะผมจากพระสิริหนึ่งไปอีกพระสิริหนึ่งแต่ว่าขออ่านเพื่อตอกย้ำแล้วกันแล้วก็จะปิดถ้อยคำการหนุนใจในวันนี้นะผม ข้อที่17ข้อที่18แล้วกันนะผม2โครินธ์บทที่3ข้อ17ข้อ18ที่บอกว่าพระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณ และพระวิญญาณของพระเจ้าทรงอยู่ที่ไหน เสรีภาพ ก็มีอยู่ที่นั่น แต่เราทุกคนในเวลานี้ไม่มีผ้าคลุมหน้าแล้ว และสามารถมองดูพระสิริของพระเจ้าได้ และเราก็จะได้รับการเปลี่ยนแปลงให้เป็นเหมือนกับพระฉายของพระองค์ ขอใช้เวอร์ชันอาณาจักรพระเจ้านะครับโดย ไปจากพระสิริหนึ่งขึ้นไปอีกพระสิริหนึ่ง เป็นพระสิริที่มาจากพระเจ้าผู้ทรงเป็นพระวิญญาณ นั่นแหละครับผม ขอให้ฝ่ายวิญญาณของเราได้มีสายตาที่จดจ้องไปที่พระพักตร์ของพระองค์ตลอดเวลาถูกเปลี่ยนแปลงไปเหมือนพระองค์มากขึ้นและมากขึ้นนะผม และผมรู้สึกว่าพระเจ้าอยากจะลงลึกกับเรา ในการเป็นมิตรสหายของเรามากขึ้นผมรู้ว่าเรามีการลงลึกเกี่ยวกับถ้อยคำของพระเจ้าถึงเรื่องการเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาว รักเดียวใจเดียว พระองค์เป็นเจ้าบ่าวที่รักเดียวใจเดียวกับเจ้าสาวมากพระองค์ไม่เคยไปหลงรัก สิ่งที่เป็นความชั่วหรือความบาปเลยแต่บางครั้งเราก็เป็นเจ้าสาวที่มีรักพระองค์ใจหนึ่งอีกใจหนึ่งก็ยังมีส่วนรักเนื้อหนังอยู่แต่เรากำลังเติบโตเข้าไปสู่จุดที่เรียกว่ารักเดียวใจเดียวกับพระองค์จริงๆและร่วมชีวิตกับพระองค์และเป็นหนึ่งเดียวสอง กลายเป็นหนึ่งเดียวกันจริงๆและไม่เพียงเท่านั้นพระองค์อยากจะลงลึกกับเราในเรื่องของการเป็นมิตรสหายด้วย การมีความสัมพันธ์เป็นมิตรสหายมันเล็งถึงการที่เปิดอกเปิดใจเปิดความคิดคุยซึ่งกันและกัน และมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไว้ใจได้ มันปลอดภัย และไปด้วยกันได้เหมือนกับที่ปัญญาจารย์บอกนะสองคนก็ดีกว่าคนเดียว ถ้าคนหนึ่งล้มอีกคนหนึ่งจะคอยพยุงและฉุดเขาขึ้นมาได้ ซึ่งผมรู้ว่าพระเจ้าไม่ใช่คนที่ล้ม ดูยังไงคนที่ล้มก็คือเราเนี่ยแหละแต่การมีพระเจ้าที่เป็นมิตรสหายนี่แหละ เรารู้เลยว่าเราล้มแล้วไม่อยู่ตรงนั้นตลอดแน่นอน คนชอบธรรมล้มลง7ครั้งแล้วก็ยืนขึ้นได้7ครั้งแต่ผมเชื่อว่าการยืนขึ้นได้7ครั้งนั้นไม่ใช่เพราะเป็นกำลังหรือความดีงามหรือความชอบธรรมของเราแต่เป็นเพราะมิตรสหายคนนี้ที่ทำให้คนชอบธรรม มันเป็นจริงในชีวิตของเราที่ยืนได้ ขึ้นยืนขึ้นได้เสมอทุกๆครั้งไปพระเจ้ากำลังลงลึกกับเรามากขึ้นนะครับผมตั้งแต่โอ้โหอาณาจักรพระเจ้าเข้ามาที่พระองค์ทรงลงลึกในการเป็นพ่อกับลูกเนาะพระบิดากับการที่เราเป็นลูก ที่ให้เกียรติพ่อและรู้ว่าพ่อสอนสิ่งที่ดีที่สุดให้เกียรติสิทธิอำนาจของพ่อที่ดีที่สุดและอยู่ดีๆพระเจ้าก็มาลงลึกเรื่อง เจ้าบ่าวเจ้าสาวในช่วงฤดูกาลต่างๆที่ผ่านมาสามีภรรยาเนื้อเดียวกันและตอนนี้พระองค์กำลังลงในเรื่องของมิตรสหายโอ้โหความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้ายังมีแบบไหนอีกก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะมีหลายอย่างที่พระองค์จะลงลึกอาจารย์กับลูกศิษย์ก็ใช่อาจารย์รับบีกับสาวกก็ใช่เอ้ยสาวกก็เหมือนเคยพูดไปแล้วว่าสาวกก็คือผู้ที่เรียนรู้จากอาจารย์และทำเหมือนอาจารย์ดำเนินชีวิตเหมือนอาจารย์โอ้โหแทบจะเรียกว่าทุกความสัมพันธ์ที่มีอยู่ในโลกนี้ ล้วนกำเนิดจากพระเจ้าทั้งสิ้นและพระองค์อยากจะลงลึกในทุกความสัมพันธ์ให้เราได้เห็นว่าความสัมพันธ์ ระหว่างพระเจ้ากับเราเป็นแบบไหนบ้างและพระองค์อยากให้ลงลึกในทุกรูปแบบเลยจริงๆนะผมฤดูกาลนี้ลงลึกในการเป็นมิตรสหายเป็นเพื่อนที่แท้จริงของพระเจ้าได้เวลาเปิดอกคุยกับพระเจ้าแล้วทุกเรื่องราวทุกอย่างในชีวิตของเราเปิดให้พระเจ้าและเพื่อพระองค์จะได้เปิดหัวใจพระองค์ให้เข้ามาช่วยแก้ไขช่วยหนุนใจและช่วยฉุดเราขึ้นในฐานะเพื่อนที่ดีที่สุดในชีวิตเรา ขอบคุณพระเจ้าครับผมอาเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะครับ
เดี๋ยวจะแชร์แบ่งปัน
ผมนึกถึงความฝันผม
แป๊บนึงนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรก็ได้ ผมนึกถึงความฝันว่าตอนที่ผมตอนนั้นผม
นี่เลยอ่ะ ไม่ต้องใช้
ไอ